การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีจำเป็นมากนะกับคนทำจัดซื้อ มันไม่เกี่ยวหรอกว่าคุณพูดมากพูดน้อยเก็บตัวไม่เก็บตัว เราสามารถมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีได้ เพราะมันจะทำให้คุณทำงานง่าย ได้รับการช่วยเหลือในหลายๆเรื่องเลย เพราะอย่าลืมจัดซื้อติดต่อหลายหน่วยงานเนาะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโครงการฝ่ายผลิตหรือฝ่ายบัญชีฝ่ายการเงินหลายๆฝ่ายรวมไปถึงซัพพลายเออร์ด้วย ถ้าคุณมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มันจะทำให้คุณได้งาน มากๆเลยแหละ แล้วทำไงอ่ะมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอ่ะ คุณแค่มีจิตใจที่เมตตา รักที่จะช่วยเหลือและแบ่งปันคนอื่น เห็นคนอื่นแล้วอยากช่วย โอ้โห แค่เนี้ยมันก็ส่งสัญญาณอะไรออกมาแล้ว เวลาคุณเห็นใครทำอะไร แล้วคุณพอจะช่วยเขาได้ ก็ยื่นมือไปช่วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องงาน เขาอาจจะถือของอะไรมาหนัก คุณอาจจะ เฮ้ย ช่วยถืออันนี้ไหม โอ้โห เห็นท่าทางหนักเหลือเกิน คุณทำแบบนี้บ่อยๆ เขาจะเห็นถึงความสัมพันธ์ถึงความหวังดีของคุณ หรือในการทำงานเนี่ย บางทีคุณอาจจะ เฮ้ย ไม่ต้องอันนี้เดี๋ยวหนูส่งเอง อันนี้เดี๋ยวหนูทำเอง โอ้โห มันจะยิ่งทำให้คุณได้ใจคนรอบข้างเลย เวลาคุณขอความช่วยเหลืออะไรเนี่ย เขาจะรีบช่วยคุณทันทีเลย เรื่องเล็กเรื่องน้อยคุณก็ทำได้ ช่วยได้ ไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวหรือไปอะไรมา คุณจะซื้อของนิดๆหน่อยๆมาฝากเขาเนี่ย โอ้โห เขาก็ดีใจสุดๆ บวกกับการกระทำที่คุณรักการช่วยเหลืออยู่แล้วนะ โอ้โห คุณจะเป็นที่รักของพวกเขาเลย มันไม่เสียหลายเนาะ เราอยู่กับเพื่อนๆเราอะหลายชั่วโมงมากกว่าคนที่บ้านเราอีก ดังนั้นถ้าเรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อพวกเขา คุณจะทำงานสนุกในตรงนั้น คุณจะมีความสุข คุณจะเหมือนทำงานแบบพี่น้องกันอะ มันจะไม่มานั่งคอมเมนต์กัน ถ้าคุณมีจิตใจที่ที่รักและเมตตา ที่อยากจะช่วยเหลือแบ่งปันอะ คุณจะไม่ต้องฝืนเลย มันจะแสดงออกมาเอง การพูด การยิ้มสายตาคุณมันจะออกเลย คนอื่นจะรับรู้ได้ว่าคนนี้มีความเมตตา คนนี้อยากที่จะช่วยเหลือ แต่ว่าทุกส่วนงานมันก็จะมี job description ของมันเนาะ อันนั้นคือเราก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายหรือทำอะไรที่มันเกินหรือว่าตลอดตลอด บางอย่างอันไหนเราช่วยได้เราช่วยเป็นครั้งคราวอย่างเงี้ย เฮ้ย อันนี้เราช่วยได้ บางทีนะ ตอนที่ครูทำงานอะ พวกใบเสร็จรับเงินของฝ่ายการเงินอะ บางทีเขาทำไม่ทัน เขายังไหว้วาน เฮ้ย จะซื้อพอจะช่วยได้ไหมอะไรเงี้ย ครูก็บอก เฮ้ย ได้ ตอนนี้โอเคอยู่พอทำได้ ครูก็เอามาช่วย แต่มันก็ไม่ได้ช่วยตลอดไป พอมันมีช่วงที่งานเข้ามาเยอะๆ ครูก็จะบอก โอ้ ทำไม่ได้แหละ ตอนนี้งานเข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นน้ำใจช่วยเหลือกันไปอ่ะ เราไม่ใช่กอดว่า เฮ้ย ฉันทำตรงนี้ อันนั้นไม่ใช่หน้าที่ฉัน มันไม่ใช่ เรา อันไหนเราช่วยได้ลองช่วย แบบเนี้ยมันจะทำให้คุณทำงานง่าย อย่างที่ครูทำอ่ะ บางที บิลมันผิดหรือว่าอะไรเงี้ยบางทีทางบัญชีหรือการเงินเขาก็ไม่พาสมาหาจัดซื้อให้ช่วยตามหรือทำให้เขาทำให้เลยเพราะเขาเห็นว่าเฮ้ยเรามีมีใจที่จะช่วยเขาอยู่ตลอดดังนั้นมันแค่นิดหน่อยเขาก็ช่วยให้งานมันราบรื่นไปสำคัญนะมนุษยสัมพันธ์ของคุณนะ จัดซื้อจำเป็นมากยิ่งกับซัพพลายเออร์นะถ้าคุณมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะโอ้โหเขารักคุณมากเพราะซัพพลายเออร์เซลล์ทั้งหลายเขาอยากจะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคุณอยู่แล้วคุณก็แค่พูดด้วยความจริงใจนี่คือมนุษยสัมพันธ์ที่ดีของคุณแล้วพูดด้วยความจริงใจจริงใจในที่นี้ก็ไม่ใช่แบบโอ้โหหักเป็นหักแตกเป็นแตกนะนี่คือฉันจริงใจแล้วแบบนี้ไม่ใช่ถนอมน้ำใจเขานิดนึงพูดด้วยความจริงใจในที่นี้คือก็ในใจคุณมีแต่ความรักและเมตตาเพราะเขาก็มาช่วยเหลือเราดังนั้นอะไรที่เราบอกได้เราบอกเฮ้ยนี่จะมีออเดอร์เข้ามาว่ะเท่านี้เท่านั้นอะไรเงี้ยมันก็คุยกันได้ถ้ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอะซัพพลายเออร์เขาจะช่วยเหลือคุณอย่างดีด้วยบางทีมีงานด่วนอะไรมาใจแลกใจเนาะเขาช่วยคุณได้อย่างรวดเร็วเลยดังนั้นไม่เสียหลายในการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีของเราไว้มันไม่เกี่ยวว่าเราจะพูดเยอะพูดน้อยไม่เกี่ยวเลยมันอยู่ที่ ใจคุณพอใจคุณได้มาคำพูดคุณหรือการกระทำคุณมันก็จะแอคไปดังนั้นใจคุณก็คือมีความรักและเมตตามาเพราะมาช่วยเหลือมาเพราะมาแบ่งปันฉันอยากให้คุณมีความสุขด้วยฉันมีความสุขแล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณได้คนเข้ามาช่วยเหลือคุณ ขอให้คุณ บรรจงสร้างกับชีวิตคุณใช้ชีวิตอย่างจงใจเนาะไม่ใช่ ใช้ชีวิตแบบ ตามสถานการณ์ใครมากระทำอะไรแล้วคุณก็จะแสดงหรือแอคไปตามนั้นคุณต้องควบคุมตัวเองด้วยจงใจใช้ชีวิตทำให้ตัวเองมีความสุขทำให้ตัวเองเบิกบานในทุกขณะถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยอารมณ์ดาวหยุดตรงนั้นก่อนอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งพูดเพราะถ้าคุณพูดหรือทำอะไรไปตอนที่อารมณ์เดือดอารมณ์ร้อนมีแต่พังกับพังคุณต้องสงบและปรับเปลี่ยนอารมณ์และปัญญาคุณมันจะเกิดตอนที่อารมณ์คุณดีครูขอให้คุณเรียนรู้แล้วก็โชคดีเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ